เข้าใจความไม่เที่ยงในร่างกาย ความไม่เที่ยงหรืออนิจจังเป็นหนึ่งในหลักธรรมสำคัญที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสสอน เพื่อให้เราเข้าใจความจริงของชีวิตอย่างลึกซึ้งความไม่เที่ยงนี้หมายถึงสิ่งต่างๆในโลกใบนี้ รวมทั้งร่างกายของเราเองล้วนเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอไม่มีอะไรคงที่ถาวร ร่างกายสิ่งที่เราเห็นว่าตัวเราจริงๆแล้วไม่เที่ยง ร่างกายมนุษย์เป็นสิ่งที่เราใช้ติดต่อกับโลกภายนอกเรารู้สึกถึงความเจ็บปวด ความสุขความเหนื่อยล้าหรือแม้กระทั่งความงามของตัวเอง แต่ถ้าเรามองอย่างลึกซึ้งจะพบว่าร่างกายไม่ได้เป็นสิ่งที่คงทนถาวรเลย ตั้งแต่เราเกิดมาร่างกายก็เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเซลล์ต่างๆในร่างกายถูกสร้างขึ้นใหม่ และสลายไปอย่างต่อเนื่อง หน้าตาเราเปลี่ยนไปตามวัยกล้ามเนื้อบางส่วนที่แข็งแรงในวันหนึ่ง อาจอ่อนแรงลงในอีกวันหนึ่ง หรือเกิดโรคภัยไข้เจ็บขึ้นมาโดยไม่มีใครคาดคิด แม้กระทั่งลมหายใจที่เราหายใจเข้าออกในทุกขณะก็เป็นตัวอย่างของความไม่เที่ยง ทุกลมหายใจเข้ามาแล้วก็จะไปเหมือนกับสายน้ำที่ไหลผ่านไม่หยุดนิ่ง การยึดมั่นถือมั่นในร่างกายคือเหตุแห่งความทุกข์ ความทุกข์ส่วนหนึ่งเกิดจากการที่เรายึดถือร่างกายว่าเป็นตัวเราอย่างถาวร เราคิดว่าร่างกายนี้จะอยู่กับเราไปตลอดไม่ว่าจะสุขหรือเจ็บป่วย แต่ในความจริงมันไม่ใช่เช่นนั้น เมื่อร่างกายเจ็บป่วยเกิดโรคหรือเริ่มแก่ชรา ความรู้สึกเจ็บปวดและความสูญเสียทำให้ใจเราหม่นหมอง เกิดความกลัวความตายความวิตกกังวลและความไม่สบายใจ แต่ถ้าเรารู้จักเข้าใจว่าร่างกายนี้คือสิ่ง ที่ไม่เที่ยงไม่มีใครสามารถรักษามันไว้ให้คงที่ได้ เราจะค่อยๆปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นนั้นได้บ้าง ความไม่เที่ยงในร่างกายกับการฝึกสติ การฝึกสติและสมาธิช่วยให้เราเห็นความเปลี่ยนแปลงในร่างกายอย่างชัดเจนขึ้น เราอาจสังเกตความรู้สึกในร่างกาย เช่นความร้อนความเย็นการเต้นของหัวใจหรือการหายใจ เมื่อเราสังเกตความไม่เที่ยงเหล่านี้ซ้ำๆ เราจะเกิดความเข้าใจว่า สิ่งที่เราเรียกว่าตัวเรานั้นไม่ใช่สิ่งที่แน่นอนแต่เป็นเพียงกระแสของสภาพเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ความเข้าใจนี้ทำให้เราไม่ยึดติดกับร่างกายมากเกินไป การปล่อยวางความยึดมั่นในร่างกาย เข้าใจความไม่เที่ยงของร่างกายจึงไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัว แต่นำมาซึ่งความปล่อยวาง ปล่อยวางความกลัวที่จะสูญเสียร่างกาย หรือความอยากจะให้ร่างกายเป็นไปตามใจตลอดเวลา เราจะรักและดูแลร่างกายอย่างมีสติแต่ไม่ใช่ในฐานะที่เป็นตัวตนถาวร แต่เป็นเพียงภาชนะที่เราใช้ชั่วคราว เพื่อทำหน้าที่ในชีวิตนี้เมื่อร่างกายเปลี่ยนไปเราก็ไม่ทุกข์ร้อนมากนัก ความไม่เที่ยงนำไปสู่ความเข้าใจชีวิตที่ลึกซึ้ง เมื่อเราเข้าใจความไม่เที่ยงของร่างกายอย่างแท้จริงความกลัวความตาย ความวิตกกังวลต่ออนาคตจะลดลงเราจะรู้จัก อยู่กับปัจจุบันมากขึ้น เพราะสิ่งที่แน่นอนที่สุดคือความเปลี่ยนแปลงนี้เอง เราจะเข้าใจว่าชีวิตนี้มีค่าและเปราะบางเราจึงอยากใช้เวลาที่เหลืออยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ไม่ยึดติดกับสิ่งภายนอกและเปิดใจรับความจริงด้วยความสงบ ร่างกายคือสิ่งเปลี่ยนแปลงไม่หยุดนิ่ง ร่างกายของเราคือสิ่งที่เรารู้สึกว่าเป็นตัวเราที่ติดตามเราไปทุกที่ แต่นี่เป็นความเข้าใจที่ผิดพลาด เพราะจริงๆแล้ว ร่างกายเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากองค์ประกอบหลายอย่างที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เซลล์ในร่างกายของเราถูกสร้างขึ้นและเสื่อมสลายไปอย่างไม่หยุดหย่อน หลายงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ยืนยันว่าเซลล์ในร่างกายจะเปลี่ยนใหม่ โดยสมบูรณ์ในระยะเวลาไม่กี่ปี นั่นหมายความว่าร่างกายของเราเมื่อ10 ปีที่แล้วกับร่างกายในวันนี้แทบจะไม่มีเซลล์เหมือนเดิมเลย ไม่เพียงแต่เซลล์แต่ระบบต่างๆภายในร่างกาย เช่นระบบหมุนเวียนเลือดระบบประสาท และระบบภูมิคุ้มกันก็มีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอทำให้ร่างกายไม่มีความคงที่ถาวร การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ไม่เคยหยุดนิ่ง ตั้งแต่วันที่เราเกิดจนถึงวันที่ร่างกายหยุดทำงาน ความเข้าใจอนิจจัง ความไม่เที่ยง ช่วยคลายทุกข์ เมื่อเรายึดมั่นถือมั่นว่าร่างกายนี้คือฉัน คือสิ่งถาวร เราจะรู้สึกทุกข์ใจทุกครั้งที่เกิดความเจ็บปวด ความไม่สบายหรือความเปลี่ยนแปลงเช่นร่างกายที่เคยแข็งแรงกลับเริ่มแก่ชรา ร่างกายที่เคยสวยงามก็เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา ความทุกข์นี้เป็นผลจากการที่เราปฏิเสธความจริงของความไม่เที่ยง และพยายามจะยึดร่างกายไว้เหมือนเป็นสิ่งที่มั่นคงแต่ความจริงแล้ว ร่างกายไม่เคยหยุดเปลี่ยน พระพุทธเจ้าสอนว่าการตระหนักรู้ถึงความไม่เที่ยงอย่างลึกซึ้งจะช่วยให้เราปล่อยวางการยึดติดเหล่านี้ และลดความทุกข์ลงได้เมื่อเราไม่ยึดมั่นว่า ฉันต้องมีสุขภาพดีตลอดไป หรือฉันต้องดูดีเหมือนเดิม เราก็พร้อมที่จะรับมือกับความเปลี่ยนแปลงด้วยความใจเย็น การสังเกตร่างกายเป็นการฝึกสติรู้ความจริง การปฏิบัติธรรมเช่นการเจริญสติในร่างกาย เช่นการนั่งสมาธิสังเกตลมหายใจหรือการเดินจงกรม จะช่วยให้เราเห็นความเปลี่ยนแปลงในร่างกายอย่างชัดเจน เราเริ่มรู้ว่า ความรู้สึกต่างๆในร่างกาย เช่นความเจ็บความร้อนความเย็น หรือความหนักเบาเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นและดับไปตลอดเวลา เมื่อเราสังเกตร่างกายอย่างสม่ำเสมอเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงแบบเป็นปัจจุบัน เช่น ในช่วงเวลาหนึ่งอาการเจ็บอาจเกิดขึ้นและหายไปในอีกช่วงหนึ่งความร้อน หรือความเย็นก็เกิดขึ้นและดับไปเช่นกัน ความเข้าใจนี้ทำให้เราตระหนักว่า สิ่งที่ฉันเรียกว่า ร่างกายไม่มีความคงที่ ไม่มีตัวตนที่แท้จริง แต่เป็นเพียงกระแสของความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นตามเหตุปัจจัย ร่างกายเป็นภาชนะชั่วคราวในชีวิต ร่างกายเป็นเพียงภาชนะที่เราใช้ดำรงชีวิตชั่วคราว เพื่อให้จิตใจได้มีโอกาสเรียนรู้ สะสมประสบการณ์และสร้างบุญสร้างกรรม แต่ถ้าเรายึดมั่นว่าร่างกายคือสิ่งถาวร หรือเป็นตัวตนที่แท้จริงเราจะตกเป็นทาสของความกลัวและความทุกข์ ความไม่เที่ยงในร่างกายสอนให้เราเห็นว่าชีวิตนี้เป็นสิ่งชั่วคราว ร่างกายจะต้องเปลี่ยนแปลงและจากไปในที่สุด ดังนั้นเราควรดูแลร่างกายด้วยความเคารพ แต่ไม่ใช่ด้วยความยึดติดหรือความต้องการที่จะครอบครอง การยอมรับความไม่เที่ยงในร่างกายทำให้ใจสงบ เมื่อเราเข้าใจความไม่เที่ยงในร่างกายอย่างแท้จริง เราจะสามารถยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นกับร่างกายได้ง่ายขึ้นเช่น การเจ็บป่วยการแก่ชราหรือแม้กระทั่งความตาย ความยอมรับนี้ไม่ใช่การยอมแพ้แต่เป็นการปล่อยวางความต้องการที่ไม่สมจริง การปล่อยวางนี้จะทำให้จิตใจสงบลดความเครียดและความวิตกกังวล เราจะสามารถใช้ชีวิตในแต่ละวันได้อย่างเต็มที่โดยไม่ติดกับความกลัวความเจ็บป่วยหรือความตาย เพราะเรารู้ว่าทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปตามธรรมชาติ ความไม่เที่ยงเป็นบทเรียนให้เราอยู่กับปัจจุบัน ความไม่เที่ยงของร่างกายสอนให้เรารู้จักอยู่กับปัจจุบัน เพราะสิ่งที่แน่นอนที่สุดคือการเปลี่ยนแปลง การยึดติดกับอดีตหรือกังวลกับอนาคตนั้นทำให้เราหลงลืมความจริงข้อนี้ เมื่อเราอยู่กับปัจจุบันอย่างเต็มที่เราจะเห็นร่างกายของเราในแต่ละขณะ ว่ามันเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆ เราจะตระหนักถึงความสุขความทุกข์ความเจ็บปวด และความสงบในปัจจุบัน ด้วยการมีสติในปัจจุบัน เราจะพบว่าชีวิตนี้แม้จะไม่ถาวร แต่ก็มีคุณค่าและเราสามารถใช้เวลาที่เหลืออยู่ได้อย่างมีความหมาย ความไม่เที่ยงในร่างกายคือความจริงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เป็นธรรมชาติที่ทุกชีวิตต้องเผชิญ การเข้าใจและยอมรับความไม่เที่ยงนี้จะช่วยให้เราปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในร่างกาย ลดความทุกข์และนำไปสู่ความสงบทางใจ เมื่อเราเข้าใจว่าร่างกายเป็นเพียงภาชนะชั่วคราวที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เราจะเรียนรู้ที่จะดูแลมันด้วยความเมตตาแต่ไม่หลงยึดติด และพร้อมเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงต่างๆด้วยใจที่เบาสบาย และมีสติรู้ตัวในทุกขณะ เรียนรู้ความไม่เที่ยงในทุกลมหายใจ ความไม่เที่ยง อนิจจัง คือหนึ่งในแก่นสำคัญของคำสอนในทางพระพุทธศาสนา ที่สอนให้เรารู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตไม่ว่าจะเป็นตัวเราเองสิ่งรอบตัว หรือแม้แต่ความรู้สึกและความคิดภายในล้วนมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ไม่มีอะไรที่ยั่งยืนถาวรความไม่เที่ยงนี้เป็นธรรมชาติแท้จริงของชีวิตที่เรามักมองข้ามหรือหลงลืมไป การเรียนรู้ความไม่เที่ยงผ่านลมหายใจ ลมหายใจคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราตลอดเวลาตั้งแต่ลืมตาตื่นขึ้นจนถึงหลับไป ทุกลมหายใจเข้าและออกเป็นเสมือนบทเรียนที่ละเอียดอ่อนของความไม่เที่ยง เพราะลมหายใจไม่ได้หยุดนิ่ง ไม่เคยซ้ำกันมันไหลเวียนเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ เมื่อเราหันมาสังเกตลมหายใจอย่างมีสติเราจะเริ่มรู้ว่า ในแต่ละลมหายใจมีความเปลี่ยนแปลงเล็กๆ เกิดขึ้นตลอดเวลาเช่นความลึกความยาว ความรู้สึกเวลาที่ลมหายใจเข้าออกไม่เหมือนกันในทุกครั้ง นี่คือสัญญาณที่เตือนให้เราเห็นว่าทุกอย่างล้วนไม่เที่ยง ทำไมต้องเรียนรู้ความไม่เที่ยง การเรียนรู้ความไม่เที่ยงจะช่วยให้เรามีมุมมองที่ถูกต้องต่อชีวิต และความเป็นไปของสิ่งต่างๆ ซึ่งจะทำให้เรา ลดความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่เราคิดว่าเป็นของเราหรือของถาวรเช่น ร่างกายความสัมพันธ์วัตถุหรือแม้แต่ความคิดและอารมณ์ ปล่อยวางความทุกข์และความกังวล เพราะเข้าใจว่าทุกความรู้สึกไม่ดีไม่ดีใจนั้นจะเปลี่ยนแปลงไปในเวลาอันสั้น ตื่นรู้ในปัจจุบันเพราะความไม่เที่ยงธรรมให้เราเห็นคุณค่าของลมหายใจในแต่ละขณะ ลมหายใจนั้นคือชีวิตที่มีอยู่ตอนนี้ไม่ใช่อดีตหรืออนาคต ฝึกใจให้เข้มแข็งและสงบเมื่อเรารู้จักรับมือกับความเปลี่ยนแปลงโดยไม่วิตกกังวลมากเกินไป การฝึกสติรู้ลมหายใจเพื่อเรียนรู้ความไม่เที่ยง หยุดพักและหายใจเข้าลึกๆโดยตั้งใจสังเกตลมหายใจแต่ละลมหายใจอย่างละเอียด รู้ตัวว่านี่คือการหายใจเข้า และรู้ตัวว่านี่คือการหายใจออก สังเกตความเปลี่ยนแปลงในแต่ละลมหายใจ ว่าความยาวความลึกหรือความรู้สึกแตกต่างกันอย่างไร ไม่พยายามควบคุมลมหายใจให้เป็นแบบใดแบบหนึ่ง ปล่อยให้ลมหายใจไหลไปตามธรรมชาติแล้วรู้สึกกับสิ่งที่เกิดขึ้น ยอมรับความเปลี่ยนแปลงของลมหายใจ โดยไม่ตัดสินว่าดีหรือไม่ดีแค่รู้ว่ามันกำลังเปลี่ยนไป ข้อคิดและบทเรียนจากความไม่เที่ยงของลมหายใจ ทุกลมหายใจคือโอกาสใหม่ ที่ให้เราเริ่มต้นใหม่ ได้เสมอไม่ต้องยึดติดกับสิ่งเดิมๆ ชีวิตก็เหมือนลมหายใจที่ไม่หยุดนิ่งมีการเปลี่ยนแปลงเสมอ เราจึงต้องพร้อมปรับตัวและเรียนรู้ที่จะอยู่กับความเปลี่ยนแปลง ความไม่เที่ยงไม่ใช่สิ่งที่ต้องกลัวแต่เป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตมีความหมาย เพราะถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงชีวิตก็จะไม่มีความสดใหม่ การเรียนรู้ความไม่เที่ยงในทุกลมหายใจคือการฝึกสติรู้ตัวในปัจจุบันที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เป็นการปลุกใจให้เรารู้จักปล่อยวางและยอมรับความจริงของชีวิตอย่างลึกซึ้ง เป็นการเรียนรู้ที่จะไม่ยึดติดและเปิดใจรับความเปลี่ยนแปลงอย่างสงบ เพื่อให้เราใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและสันติในทุกช่วงเวลา เมื่อร่างกายเปลี่ยนรู้ทันความไม่เที่ยงเพื่อปล่อยวางความทุกข์ ในชีวิตของมนุษย์เราไม่มีสิ่งใดที่แน่นอนคงที่ ทุกอย่างล้วนอยู่ในวัฏจักรของการเปลี่ยนแปลงโดยธรรมชาติอย่างแท้จริง และสิ่งที่ชัดเจนที่สุดที่เราทุกคนต้องเผชิญคือความเปลี่ยนแปลงของร่างกาย ตั้งแต่การเกิดการเจริญเติบโตแก่ชราจนถึงความเสื่อมโทรม และการดับไปของชีวิต ร่างกายซึ่งเป็นส่วนที่เราใช้ดำรงชีวิตและรับรู้โลกภายนอก จะค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ร่างกายเปลี่ยนคือความจริงที่ไม่อาจปฏิเสธ เมื่อตอนเราเด็กร่างกายยังแข็งแรงเต่งตึงไม่มีโรคภัยไข้เจ็บแต่เมื่อเวลาผ่านไป ร่างกายก็เริ่มเสื่อมสภาพผมเริ่มขาวหน้าตาเริ่มเหี่ยวย่นแขนขาเริ่มไม่แข็งแรงเหมือนเดิม หรือบางคนอาจต้องเผชิญกับโรคร้ายต่างๆการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้เป็นเรื่องธรรมดาที่เกิดขึ้น กับทุกชีวิตไม่มีใครหลีกหนีได้ ความรู้สึกที่เกิดขึ้นเมื่อเห็นร่างกายตัวเองเปลี่ยนไปอาจมีทั้งความกลัวความกังวลความไม่สบายใจ หรือแม้แต่ความทุกข์เพราะเราอยากให้ร่างกายยังเหมือนเดิม อยากให้ความแข็งแรงและความอ่อนเยาว์อยู่กับเราตลอดไปแต่ความจริงคือ สิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงเป็นธรรมชาติที่ไม่อาจต้านทาน รู้ทันความไม่เที่ยงคือการเห็นตามความจริง ในธรรมะคำว่าอนิจจังหรือความไม่เที่ยงเป็นหนึ่งในลักษณะของสังขาร คือทุกสิ่งล้วนเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาไม่มีอะไรอยู่คงที่แม้ร่างกายของเราจะเป็นของเราจริง แต่ก็ไม่มีอะไรยืนยันได้ว่า เราจะยังคงมีร่างกายนี้แบบเดิมตลอดไป การรู้ทันความไม่เที่ยงคือการตื่นรู้เข้าใจอย่างลึกซึ้งว่าทุกความเปลี่ยนแปลงเป็นธรรมชาติ ไม่มีใครหนีได้ไม่มีใครสามารถเก็บความแข็งแรงความงาม หรือสุขภาพดีไว้ได้ตลอดชีวิต เมื่อเรารู้ทันความจริงนี้ใจเราจะเริ่มเปิดกว้างยอมรับ และไม่ยึดติดกับความอยากจะควบคุมหรือปฏิเสธความจริงของการเปลี่ยนแปลงนั้น การปล่อยวางความทุกข์ด้วยความเข้าใจอนิจจัง ความทุกข์ที่เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงของร่างกายมักเกิดจากความยึดมั่นถือมั่นเช่น เรายึดติดกับภาพลักษณ์ของตัวเองว่าฉันต้องดูดีต้องแข็งแรง หรือฉันยังหนุ่มยังสาว เมื่อสิ่งเหล่านี้เปลี่ยนไปความทุกข์ก็ตามมาเพราะใจไม่พร้อมจะรับสิ่งที่เป็นจริง แต่เมื่อเราฝึกรู้ทันความไม่เที่ยงและฝึกปล่อยวางยอมรับว่าร่างกายเปลี่ยนแปลงไปตามกฎธรรมชาติของโลกนี้ เราจะไม่หลงติดกับความคิดหรือความรู้สึกที่ทำให้ใจเจ็บปวด การปล่อยวางไม่ได้หมายความว่าไม่ดูแลตัวเองแต่เป็นการดูแลตัวเองด้วยความรู้แจ้ง ไม่ฝืนธรรมชาติไม่ยึดติดกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลง และพร้อมที่จะรักและเห็นคุณค่าของตัวเองในทุกช่วงวัยแม้ในยามที่ร่างกายเริ่มเสื่อมสภาพ การเจริญสติและสมาธิช่วยให้ใจสงบ หนึ่งในหนทางสำคัญที่จะช่วยให้เรารู้ทันความไม่เที่ยงและปล่อยวางความทุกข์ คือการฝึกสติและสมาธิการนั่งสมาธิสังเกตความรู้สึกในร่างกาย เมื่อเห็นความเจ็บปวดหรือความไม่สบายเกิดขึ้น ก็เพียงแค่สังเกต โดยไม่ต่อต้านหรือหลีกหนี เมื่อเราสามารถอยู่กับความจริงของร่างกายได้อย่างสงบเราจะค่อยๆเรียนรู้ที่จะไม่ยึดติดกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไป และพบกับความสุขที่แท้จริงที่เกิดจากความสงบในใจไม่ใช่จากสิ่งภายนอก เมื่อร่างกายเปลี่ยนแปลงเราไม่สามารถป้องกันหรือหยุดยั้งได้ แต่เราสามารถเปลี่ยนทัศนคติและวิธีมองเห็นความจริงนี้ได้ด้วยการรู้ทันความไม่เที่ยง และปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ไม่คงทน การฝึกรู้ทันและปล่อยวางนี้จะช่วยให้เราเบาสบายใจ ไม่ต้องทุกข์ทรมานกับความเปลี่ยนแปลงของร่างกาย และใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในปัจจุบัน พร้อมกับเปิดใจยอมรับความจริงของชีวิตอย่างสงบ และเข้าใจลึกซึ้ง ประตูสู่ความสงบและความปล่อยวาง ในโลกที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายความเร่งรีบ และความไม่แน่นอนของชีวิต สิ่งที่มนุษย์ทุกคนต่างโหยหาคือความสงบ และความสบายใจในจิตใจของตนเอง แต่การจะเข้าถึงความสงบนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะโดยธรรมชาติแล้วจิตใจของเรามักจะเต็มไปด้วยความคิด ความกังวลความยึดมั่นและความอยากได้อยากมี ซึ่งทั้งหมดนี้กลายเป็นบ่วงรัดรึงใจให้เราไม่อาจปล่อยวางและพบกับความสงบอย่างแท้จริงได้ ประตูสู่ความสงบคือเส้นทางที่นำเราออกจากความทุกข์ความวิตกกังวล และความไม่พอใจภายในใจไปสู่สภาวะที่จิตใจเบาสบายปลอดโปร่งและสงบสุขอย่างแท้จริง แต่ประตูนี้ไม่ได้เปิดด้วยกุญแจของการหลีกหนีหรือการปฏิเสธความจริงของชีวิต แต่มันเปิดด้วยกุญแจแห่งความเข้าใจและการปล่อยวาง ที่เกิดจากการเห็นและยอมรับความจริงของชีวิตในทุกแง่มุม ความเข้าใจคือกุญแจดอกแรก ก่อนที่เราจะปล่อยวางได้เราต้องเข้าใจสิ่งที่เรากำลังยึดมั่นยึดถือ ความโกรธความกลัวความโลภความอยากได้อยากมี ล้วนเกิดจากการไม่เข้าใจธรรมชาติของชีวิตและจิตใจ เรามักเข้าใจผิดว่าการยึดมั่นถือมั่นจะทำให้เราแข็งแรงมั่นคง แต่แท้จริงแล้วมันทำให้เราถูกพันธนาการและเจ็บปวด การเข้าใจจึงเป็นการรู้เห็นตามความเป็นจริงว่าทุกสิ่งในโลกนี้เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ไม่มีอะไรยั่งยืนถาวร ไม่มีอะไรเป็นของเราตลอดไปการเข้าใจนี้ไม่ใช่แค่ความรู้ในระดับสมอง แต่เป็นความรู้ที่ซึมซาบลงสู่หัวใจทำให้เราเกิดสติรู้ตัวและเห็นชัดถึงความจริงของสิ่งที่เกิดขึ้น การปล่อยวางคือการเปิดประตู เมื่อเข้าใจแล้วการปล่อยวางจึงเกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ การปล่อยวางไม่ได้หมายความว่าเราต้องละทิ้งความรับผิดชอบหรือไม่แคร์สิ่งใดเลย แต่หมายถึงการไม่ยึดติดกับสิ่งเหล่านั้นอย่างหนักหน่วงจนเกินไป การปล่อยวางคือการยอมรับความจริงโดยไม่ฝืน หรือพยายามเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ การปล่อยวางคือการให้ใจได้พักผ่อนจากการยึดมั่นถือมั่น อันนำไปสู่ความรู้สึกสงบและอิสระภายใน ประตูนี้เปิดได้ด้วยสติและสมาธิ สติคือการรู้ตัวในปัจจุบันขณะอย่างต่อเนื่องว่า เราอยู่ที่ไหนกำลังทำอะไร รู้ว่าความคิดความรู้สึกเกิดขึ้นอย่างไร และปล่อยให้มันผ่านไปโดยไม่ถูกดึงไปติดกับมัน สมาธิคือการฝึกจิตให้มั่นคงและสงบโดยไม่วอกแวกไปกับสิ่งรบกวนภายนอกและภายใน เมื่อเรามีสติและสมาธิที่เข้มแข็งเราจะมองเห็นความคิดและความรู้สึกของตัวเองอย่างชัดเจนขึ้น และสามารถเลือกที่จะปล่อยวางความยึดติดเหล่านั้นได้ง่ายขึ้น ประตูสู่ความสงบไม่ใช่การหนีแต่เป็นการเผชิญหน้าอย่างเข้าใจ หลายคนเข้าใจผิดว่าการปล่อยวางคือการหนีจากปัญหาหลีกเลี่ยงความเจ็บปวด หรือทำใจเฉยชาแต่ในทางกลับกันการปล่อยวางคือการเผชิญหน้ากับความจริงอย่างลึกซึ้ง ด้วยความรักและความเมตตาต่อตัวเองและผู้อื่น เราจะรู้จักรับมือกับความเปลี่ยนแปลงความสูญเสียความผิดหวัง ด้วยใจที่ไม่ยึดติดเกินไปไม่เก็บกดไม่ยอมให้ความทุกข์นั้นกลายเป็นภาระหนักหน่วงในใจ แต่เลือกที่จะปล่อยให้มันผ่านไปเหมือนกับการปล่อยใบไม้ที่ร่วงหล่นจากต้นเพื่อให้ต้นไม้ได้มีที่ว่างเติบโตใหม่ ประตูนี้เปิดได้ในทุกวันทุกขณะของชีวิต ไม่จำเป็นต้องรอให้ชีวิตสงบกว่านี้ก่อน จึงจะเริ่มปล่อยวางแต่เราสามารถเปิดประตูนี้ในทุกขณะ ด้วยการฝึกใจฝึกคิดฝึกสังเกตและยอมรับ เมื่อเราค่อยๆปลดปล่อยความยึดมั่นที่หนักหน่วงออกไปทีละน้อยชีวิตจะเบาขึ้น เห็นโลกได้ชัดขึ้นและพบกับความสงบในใจอย่างแท้จริง ประตูสู่ความสงบและความปล่อยวางคือการเปิดใจรับความจริงของชีวิตด้วยความเข้าใจและเมตตา ไม่ใช่การหลีกหนีหรือปฏิเสธแต่เป็นการเผชิญหน้าและปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นที่ทำให้ใจถูกพันธนาการ ประตูนี้เปิดได้ด้วยสติสมาธิและการฝึกฝนใจให้ค่อยๆปลดปล่อยออกจากความยึดติด เพื่อให้ใจได้พบกับความสงบที่แท้จริง ความสงบที่ไม่ขึ้นอยู่กับสิ่งภายนอกใดๆแต่เกิดขึ้นจากภายในใจของเราเอง